นี่แล้ว หม่องอยู่หม่องนอนหม่องเซา อยู่ สถานที่สัปปายะ สถานที่สงบ สถานที่สงบร่มเย็น นี่ก็หม่องไว้ ผ้าจีวร ผ้าจีวรสังฆาฏิ เก็บไว้นี่ เก็บไว้พับไว้ ใส่ ถุงพับไว้ ยามมื้อเช้าเพิ่งแดดแล้วก็ใส่ถุงพับไว้ เรียงกันไว้กับสังฆาฏิ เรียงกันไว้ สังฆาฏิ กับจีวร เรียงกันไว้ ใกล้ค่ำแล้ว ใกล้ค่ำแล้ว เรียงกันไว้พับไว้ เป็นระเบียบเรียบร้อย หม่องอยู่หม่องเซา ยามคืนมามื้อใดนั่นก็จุดเทียน คันมันใกล้ค่ำมาก็จุดเทียน เห็นแสงสว่าง หรือสิเปิดไฟ โซลาร์เซลล์ก็แล้วแต่ ตาม ความ พร้อมตามความนั้น นี่คือหม่องอยู่หม่องนอน หม่องเซา อยู่ตาม ธรรมชาติ อยู่ตาม ความ สันโดษความพอเพียง วิถีชีวิต แบบเรียบง่าย อยู่โดยสมถะแบบเรียบง่ายหม่องอยู่หม่องเซาหม่องนอนก็ ธรรมชาติ อยู่แบบหม่องนอนหม่องเซา หม่องอยู่ก็เป็นธรรมชาติธรรมดา หม่องอยู่ กางมุ้ง กางมุ้งยามคืนก็กางมุ้ง ค่ำมาก็ อันใกล้สิค่ำสิมืดก็ นี่ เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา นี่หม่องอยู่หม่องนอนบ่มีหยัง หมอนเตียงข้างไว้แต่ นั่งสมาธิยามคืน เฮ็ดจิตให้มันสงบ เพื่อเป็นการ ฝึกฝนนี่เรียกว่า หม่องอยู่หม่องเซา ที่นอนหมอนข้างก็ธรรมดา เรียบง่าย อยู่กับ ธรรมชาติ มื้อใดคิด นั่นแน่ก็จุดเทียน จุดเทียนเป็นแสงสว่างแบบธรรมชาติ จุดหม่องอยู่หม่องพัก บางมื้อก็บ่จุด ส่วนมากก็บ่จุด แต่มื้อนี้จุดให้เบิ่งบรรยากาศยามค่ำยามคืน อยู่โดยธรรมชาติ อยู่โดยความสงบ มื้อใดอยากจุดก็จุดเทียน นี่คือในทางศาสนาพุทธที่แท้จริง บ่ได้จุดเทียน บ่ได้จุดเทียนไหว้พระ บ่ได้จุดธูปจุดเทียนไหว้พระดอก บ่ได้จุดธูปจุดเทียนไหว้พระพุทธรูป พระพุทธศาสนาที่แท้จริง <coughs> บ่ได้จุดธูปจุดเทียนไหว้พระพุทธรูป หม่องอยู่หม่องเซา บ่ต้องจุด บ่ต้องไหว้พระพุทธรูปยาก ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เอาไปปฏิบัติ ทำสมาธิ ทานศีลสมาธิปัญญา ส่ำนั้น <coughs> ทานศีลสมาธิปัญญา นี่คือหม่องอยู่หม่องเซา ธรรมดา อยู่วิถีชีวิตแบบสงบเรียบง่าย หายากในยุคนี้ ในสมัยนี้ที่สิมีผู้สิมาออกประพฤติออกปฏิบัติ แล้วก็มาอยู่กับความสงบเรียบง่าย กับความ <coughs> เป็นธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับความสงบ นี่เรียกว่าเป็นการมาใช้ชีวิตอีกวิถีชีวิตหนึ่ง หม่องอยู่หม่องนอนก็บ่มีหยัง บ่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายอิหยัง บ่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า บ่มีแอร์ บ่มีพัดลม นี่เรียกว่าอยู่กับตามธรรมชาติ เคยไปอยู่ในเมือง เบื่อความวุ่นวายในเมือง เบื่อโลก เบื่อแสงสีเสียง ไปเล่นไปกินไปเที่ยวมาหมด การพนอกการพนัน ยาเสพติด การพนัน อบายมุขต่างๆ เหล้ายาปลาปิ้งเที่ยว คาราโอกอกคาราโอเกะ สถานบันเทิง ติดผู้หญิงผู้หญิงไปเป็นมาหมด ในโลกนี้มันเถาะความสุข ความสุขแบบโลกี ความสุขแบบโลกโลก ผ่านพ้นมาแล้ว เรียกว่าผ่านพ้นความสุขแบบโลกีแบบโลกโลก กินเหล้าสูบยา เล่นการพนัน ติดผู้หญิง เที่ยวผู้หญิง นี่เรียกว่าผ่านพ้นมาหมด ไปร้องเพลง ไปเที่ยวผับ เที่ยวคาราโอเกะ เล่นการพนัน สูบหว่านสูบยา นี่เรียกว่าผ่านมาหมดแล้ว เล่นการพนัน แทงหวยแทงบอลเป็นเจ้ามือหวยเป็นเจ้ามือบอล ยาเสพติด ผ่านมาหมด ถิ่มมาหมดแล้ว มาใช้ชีวิตโดยความสงบเรียบง่ายอยู่แบบ สมถะแบบสงบร่มเย็นนี่เรียกว่าอยู่แบบวิถีชีวิต แบบยุคเก่าสมัยเก่าจากที่เคยวุ่นวายอยู่กับโลกอยู่กับแสงสีเสียง ตื่นขึ้นมามีแต่ สิ่งที่มันเทศให้เฮาเกิด ความดิ้นรนความทะยานอยาก บัดนี้เปลี่ยนวิถีชีวิตมา ออกบวช ประพฤติปฏิบัติธรรม มาอยู่กับความสงบร่มเย็นทางจิตทางใจ อยู่กับความ สบาย นอนก็บ่ต้องมาแบกภาระอิหยัง ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยได้นอน หลับแบบสำบายคือยังการออกบวชแล้วประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วนี่ นอนตื่นขึ้นมาก็ส่ำว่าบ่ มีการนอนการตื่นธรรมชาติส่ำกันหมดยามเว็นยามคืน บ่มีความรู้สึกว่ามันแตกต่างกันยามเว็นยามคืนบ่ว่าสิมืดสิค่ำ สิแจ้งอารมณ์เดียวบรรยากาศเดียวหมดคือความสงบทางจิตทางใจนี่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้น การหมกมุ่นอยู่กับกามกับอารมณ์เรียนรู้เรื่องของโลกนี่ก็ผ่านมาหมดแล้ว เรื่องของโลกวิถีชีวิตแบบโลกโลก สิ่งที่มันเป็นกามเป็นอารมณ์สิ่งเสพติดในทางกามในอารมณ์ผ่านมาหมดแล้ว เป็นผู้ที่อิ่มที่พอแล้วในกามในอารมณ์ อยู่กับโลกอยู่กับสิ่งปรุงแต่งมาจนอิ่มจนพอแล้วนี่เรียกว่ามาอยู่ในวิถีชีวิตแบบ ที่มันเป็นความสงบเป็นความระงับ ไม่เคยที่มาได้สัมผัส มาได้เจอ ในความสงบความระงับที่แท้จริง เราออกบวชเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมเราปล่อยเราวางเราละทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแบบโลกโลกที่เป็นสุขโลกี เรามาเรียนรู้มาเข้า ประพฤติปฏิบัติอยู่ในโลกุตระสายแห่งความสงบทางจิตทางใจ มันเป็นความสุขที่เราไม่ต้อง อาศัยทรัพย์สินเงินทอง เราไม่ต้องเอาทรัพย์สินเงินทองไปซื้อความสุขแต่มันเป็นความสุขที่เกิดจากการละความสุขที่เกิดจากการปล่อยจากการวางความสุขที่ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองไม่ต้องใช้ทรัพย์สมบัติซื้อมานี่เรียกว่า เรามาออกบวชออกประพฤติปฏิบัติเรามาอยู่กับความสงบเรามาอยู่กับความเป็นจริง ที่มัน หลุดพ้นออกมาจากสิ่งปรุงแต่งแล้ว เรียกว่าเราเข้ามาอยู่ในความสงบ เราเข้ามาอยู่ในความ ระงับทางจิตทางใจ ไม่ต้องแบกภาระ ไม่ต้องแบกโลกนี้ไว้ เรียกว่า ตั้งแต่เกิดมา เราไม่เคยได้นอน อย่างมีความสงบระงับทางจิตทางใจ ไม่เคยได้นอนหลับแบบสบายใจ พอเรามาออกบวชออกมาประพฤติปฏิบัติ เรา ได้นอนได้พักผ่อน โดยที่เราไม่มี ความคิดปรุงแต่ง โดยที่เราไม่ต้องแบกภาระแบกโลกนี้ไว้ เรียกว่าเรามา รู้ความจริงสัจจะความจริงของชีวิต เราผ่านโลกโลกีมาอย่าง มากมาย ความสุขที่เป็นของ แบบโลกโลกเราผ่านมา เราผ่านความสุขที่เป็นแบบความสุขโลกี ความสุขแบบโลกโลก เราผ่านมาแล้ว เราผ่านมาเราอิ่มเราพอกับความสุขแบบโลกโลกนี่เรียกว่าเรามาอยู่กับความสงบ เรามาอยู่กับความ ระงับทางจิตใจวิญญาณของเราไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึก ไม่มีความห่วงหาอะไรอาวรณ์ ในโลกในสงสาร เรารอเราอยู่แค่ รอให้ร่างกายมัน อาศัยกันอยู่ไม่ได้ แค่ รอให้ร่างกายมันอาศัยกันไม่ได้ แล้วมันก็จะดับไปตามเหตุตามปัจจัย เรียกว่า รอวันที่จะดับร่างกาย แต่ว่าจิตใจของเรามันดับแล้ว จิตใจของเรามันไม่มีอารมณ์ มันไม่มีความรู้สึกยินดียินร้ายในโลกทั้งปวง เราอยู่ก็อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัย เรียกว่าเราอยู่ก็อยู่ไปตามเหตุ เราไม่มีความ ยินดียินร้ายในโลกทั้งปวง เราอยู่เราก็อยู่เพื่อรอวันเวลาที่จะให้ร่างกายมันอาศัยกันอยู่ไม่ได้ แล้วมันก็จะต้องดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน แต่ว่าจิตใจของเราไม่ต้องการ เราไม่ปรุงแต่งจิต เราไม่ปรุงแต่งใจ เราไม่ปรุงแต่งวิญญาณ เราไม่ปรุงแต่งความรู้สึกทางอายตนะ เรียกว่าเรารอแค่ร่างกายมันอาศัยกันอยู่ไม่ได้ มันก็จะต้องดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เราอิ่มเราพอในโลกสมมุติ เราอิ่มเราพอในสิ่งปรุงแต่ง เราอิ่มเราพอแล้วกับการเวียนว่ายตายเกิดในโลกในสงสาร เราปลีกตัวปลีกใจออกจากสิ่งสมมุติ เราปลีกตัวปลีกใจออกจากโลก ที่มันเป็นกามคุณ ออกจากโลกที่มันเป็นโลกี ขึ้นมาสู่โลกุตระ ขึ้นมาสู่ชั้นของพระอริยบุคคล จนเราหลุดพ้นจากการ เวียนว่ายตายเกิด หลุดพ้นจากความทุกข์ ความลำบากทาง ความคับแค้นทางจิตทางใจ เรียกว่าจิตใจของเราไม่มีความลำบาก จิตใจของเราไม่มีความคับแค้น จิตใจของเราไม่มีความ เดือดร้อนวุ่นวาย จิตใจของเราไม่มีการไปแบกโลกแบกสังขารอีกต่อไป แต่ว่าร่างกายของเรามันก็ยังอยู่ ความทุกข์ความลำบากทางกาย มันก็มี มันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย แต่ว่ามันไม่มี อุปทานทางจิตใจเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ให้มันเป็นตัวเป็นตน เราปล่อยเราวาง ไม่มีตัวกูของกูหลงเหลืออยู่ในโลก นี่เรียกว่าเราปล่อยอุปทานแล้วในสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง ทางจิตทางใจทางวิญญาณความรู้สึกที่มันเป็นของละเอียด แต่ว่าร่างกายของเรามันยังต้องอาศัย ข้าวปลาอาหาร เพื่ออยู่ประพฤติปฏิบัติรักษาร่างกายไปตามเหตุตามปัจจัย เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นตามเหตุตามปัจจัย ถ้าหมดประโยชน์หรือหมด การอาศัยกันในสภาวะดินน้ำไฟลมอากาศวิญญาณธาตุ ร่างกายเนื้อหนังมังสาในร่างกาย มันอาศัยกันอยู่ไม่ได้ มันก็จะดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เพราะฉะนั้น เราเข้ามาอยู่ในความสงบ เราไม่เข้ามาอยู่ในโลกของการดับตัวตน เรามาอยู่กับความเป็นจริงที่มันเห็นการเกิดและการดับ เห็นสิ่งสมมุติปรุงแต่งมาแล้ว เข้ามาสู่สายดับแล้ว เราเข้ามาสู่สายดับ เราเข้ามาสู่สายแห่งความเป็นจริง เรารู้จากการ เกิดและการตายของหมู่สัตว์เป็นอย่างดี พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว เราเข้ามาอยู่ในความสงบความระงับ เราไม่มีอุปทาน เราไม่มีความยึดมั่นยึดติดในสังขาร การปรุงแต่งสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงแล้ว นี่เป็นที่อยู่ที่อาศัย อยู่ด้วยความสงบ อยู่ด้วยความระงับ อยู่ด้วยความไม่มีอุปทานเข้าไปยึดมั่นยึดติดในสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงนี้เรียกว่า เมื่อถึงกาลถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดับไป ตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนที่แท้จริงในโลกนี้ เพราะฉะนั้น เราเป็นผู้ผ่านพ้นโลกโลกี ผ่านพ้นโลกสมมุติมาอย่าง <coughs> ที่มันเกิดความอิ่มความพอทางจิตทางใจ เราเข้ามาอยู่ในสายโลกุตระสายของการดับตัวตนแล้ว เรียกว่าเราปล่อยเราวางในความยึดมั่นยึดติดทางจิตใจวิญญาณ แค่รอให้ร่างกายมันอาศัยกันอยู่ไม่ได้ มันก็จะดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เพราะฉะนั้น เราอยู่ก็อยู่เพื่อ รักษาร่างกายและก็ทำประโยชน์ตามเหตุตามปัจจัย อาศัยข้าวปลาอาหารจากชาวบ้านที่เขาให้มา ตามมีตามได้ ความทุกข์ความลำบากทางกายมันก็ยังพอยังมียังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน แต่มันไม่ทำให้จิตใจของเราเป็นทุกข์ได้เราปล่อยเราวางมันจะเกิดจะตายวันไหนมันก็เกิดก็ตายไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เราไม่ไปยึดมั่นยึดติดในสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงแล้วนี่เรียกว่าเราผ่านโลกผ่านโลกีมาเข้ามาสู่ความสงบ ใครที่ยัง มี ความสนใจมีความศรัทธาในธรรมก็จงเข้ามาประพฤติปฏิบัติลองดู ลองมาเรียนรู้อริยสัจลองมาเรียนรู้ความจริงของชีวิตการเกิดและการดับโดย มาประพฤติปฏิบัติในสายโลกุตระ การปล่อยการวางนี้เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมา ตามเหตุตามปัจจัยของมัน และมันก็จะดับไป ตามเหตุตามปัจจัยของมันเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันไม่มีตัวมีตนที่แท้จริงทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นสมมุติ ที่อาศัยกันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามเหตุตามปัจจัยนี่เรียกว่าเป็นที่อยู่ที่อาศัย คือที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอน ของเราเราอยู่กับธรรมชาติเราอยู่กับความสงบเราอยู่กับความ ที่มัน เหนือสมมุติเหนือสิ่งปรุงแต่งนี่เรียกว่า เราอยู่กับความเป็นจริง ที่หลับที่นอนที่อยู่ที่อาศัยของเรา การใช้ผ้าเก็บผ้าที่เก็บผ้า จีวร สังฆาตินี่เรียกว่าการเก็บการพับผ้าเวลาหลับเวลานอนที่นอนหมอนมุ้ง ที่อยู่ที่อาศัย อยู่ในความ เป็นผู้ที่รู้จักเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยที่อยู่ที่อาศัยการหลับการนอนการขบการฉัน การยืนการเดินการนั่งการนอนจะต้องเป็นผู้ที่มีระเบียบมีวินัย ในการ อยู่ในการกินในการนอนนี่เรียกว่า เราอยู่กับความสงบ เราอยู่กับความระงับทาง จิตทางใจเราไม่มี ความอยากความดิ้นรน ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่มีความสะดวกสบายทาง ร่างกายอยู่ไปตาม มีตามได้ตามเหตุตามปัจจัย เราผ่านมาหมดแล้วความสะดวกความสบายความรื่นเริงทางแสงสีเสียงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายอารมณ์สัมผัสเราผ่านมาด้วยความอิ่มด้วยความพอ เข้ามาสู่สายโลกุตระ สายดับนี่เรียกว่า พระพุทธศาสนาที่แท้จริงสอนให้คน เห็นสัจจะสอนให้เห็นความจริง เราไม่ต้องไปสวดไปอ้อนวอนอะไร เราไม่เคยสวดไม่เคยอ้อนวอน ขออะไร สิ่งต่างๆในโลกนี้ เราไม่เคยสวดไม่เคยอ้อนวอน ไม่เคยขอสิ่งใดๆเราไม่เคย <coughs> อ้อนวอนขออะไร ต่างๆในโลกนี้ทุกสิ่งที่เราได้มา เราได้มาด้วยความภาคความเพียรด้วยความขยันหมั่นเพียรของเราเราได้มาด้วยความ <coughs> ภาคเพียรความขยันหมั่นเพียรในจิตในใจของเรา เราไม่ได้มาด้วยความอ้อนวอนเราไม่เคยอ้อนวอนไม่เคยไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยให้เราได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียรความอดทนด้วยความ ขยันอดทนด้วยสติปัญญาของเราความสุขต่างๆที่เราได้มาเราแลกมาด้วยร่างกายแลกมาด้วยชีวิตของเรา เราแลกมาด้วยชีวิตด้วยกำลังปีแข้งด้วยกำลังความสามารถของเรา เราไม่ได้มาด้วยการอ้อนวอน เราไม่ได้มาด้วยการไปบูชาไปขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้มา ช่วยดลบันดาลให้เราได้สิ่งความตามความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างได้มาด้วย กำลังความสามารถของตัวเอง นี่เรียกว่าพระพุทธศาสนา ที่แท้จริงสอนให้เรา มีปัญญาสอนให้เราพึ่งตัวเองสอนให้เราพึ่ง สภาวะความเป็นจริงสอนให้เราพึ่งพาจิตใจตัวเองให้เกิดสติให้เกิดปัญญาที่ถูกต้องที่แท้จริง เราอย่าไปอ้อนวอน ขอสิ่งนั้นสิ่งนี้นี่เรียกว่า อย่าพากันหลงไหลมัวเมา ไปจุดธูปจุดเทียนบูชาสิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้าจะจุดแสงสว่างจุดเทียนก็เพื่อจุดที่จะให้เกิดแสงสว่างใช่นั้น ไม่ต้องไปจุดบูชา พระพุทธรูปไม่ต้องไปจุดบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาพุทธสอนให้คนเกิดปัญญา ไม่ใช่สอนให้คนไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สอนให้คนทำดีด้วยตัวเอง สอนให้คนรู้จักให้ทานรู้จักรักษาศีลรู้จักฝึกจิตใจให้มันมีความตั้งมั่น ฝึกสติให้มันเกิดปัญญาเห็นสัจธรรมตามความเป็นจริง ไม่ต้องไปนั่งสวดนั่งอ้อนวอน ธรรมะที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้และเอามาแสดงไว้ให้เราอ่านศึกษาแล้วก็พิจารณาใคร่ครวญแล้วก็ปฏิบัติตามไม่ได้เอาไปสวดไปอ้อนวอนเพื่อให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้ไปสวดไปแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ว่าตัวเองเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจ มีเวทมนต์มีคาถา ศาสนาพุทธสอนให้เอาหลักธรรมเอา หลักการปฏิบัติเอาไปพิจารณาใคร่ครวญดูและ ปฏิบัติตามดู ให้มันรู้ให้มันเห็นได้ด้วยตัวเองนี่เรียกว่า เราไม่ต้องไปนั่งสวดนั่งอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องไปจุดธูปจุดเทียนบูชาพระพุทธรูปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความหลงด้วยความงมงายด้วยความว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ขลังสิ่งนั้นสิ่งนี้ศักดิ์สิทธิ์จุดเทียนจุดสิ่งพวกนี้ก็เพื่อให้เกิดแสงสว่างให้มันเกิดแสงสว่างอยู่ใน <coughs> ที่มัน มีความมืดมาก็จุดให้มันเกิดแสงสว่างแค่นั้น ไม่ได้ไปจุดให้มันเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ไปจุดธูปจุดเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธเจ้าที่แท้จริงศาสนาพุทธที่แท้จริงสอนให้เราเกิดปัญญา สอนให้เราเกิดสัจจะ ธรรมความจริงให้มันเกิดขึ้นมาในจิตในใจของเราทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันจะต้องรู้จะต้องเห็น ได้ด้วยตัวเองถ้าเราหมั่นศึกษาเชื่อฟังหลัก การปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาที่แท้จริง อย่าไปเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะคุ้มครองเราได้ตลอดไป ถ้าเราไม่มีบุญมีวาสนาในตัวเองถ้าเราไม่เจริญทานศีลสมาธิปัญญาถ้าเราไม่เจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ก็ไม่มีอะไรมาคุ้มครองมาปกปักรักษาเราได้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ภายในจิตในใจของเราบุญกุศลอำนาจ ฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆมันเกิดมาจากจิตใจที่มีบุญมีกุศลที่มีสมาธิที่มีปัญญานี่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการปฏิบัติด้วยตัวเอง อย่ามัวแต่ไปนั่งสวดนั่งอ้อนวอนคาถาบทนั้นบทนี้ ให้เราเอามาพิจารณาใน หลักธรรมให้มันแยบคายไม่ใช่บทสวดมนต์เอาไปสวดเพื่อเกิดความขลังเอาไปสวดเพื่อให้มันเกิดความศักดิ์สิทธิ์เอาไปสวดเพื่อส่งดวงวิญญาณของผู้ตายไปภพนั้นภพนี้นี่เรียกว่ามันเป็นความหลงมันเป็นความโง่เป็นความงมงาย ที่ไม่เกิดปัญญา เราเอาหลักธรรมเอาหลักการปฏิบัติไปพิจารณาใคร่ครวญแล้วก็ปฏิบัติตามนี่เรียกว่ามันจึงจะเป็นหนทาง เป็นหลักการที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันจะต้องรู้จะต้องเห็นได้ด้วยตัวเอง ทั้งการเกิดและการดับการได้การมีและการไม่ได้การไม่มี